สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีพี่น้องทุกๆคนของราตรี ชาแนลจ้า ห่างหายไปดนเติบพี่น้อง คิดคอนเทนต์บ่ออกแน่ <laughs> พี่น้องเอ้ย วุ่นวายกับการค้าขายแน่พี่น้อง ก็เลยหาเวลาเฉียดเฉียดยากแน่จักหน่อยพี่น้อง ให้พี่น้องมาชมบรรยากาศหน้าร้านจ้ะตอนนี้ ตอนนี้การค้าขายกะ กะบ่ทันถึงกับว่าดีขึ้นมากมายดอกพี่น้อง กะเรื่อยๆล่ะจ้ะ ก็ไปเรื่อยๆอยู่ตอนนี้ ก็หลังจากลูกค้า อ่าซื้อของออกไปเนาะจ้ะเนาะ ก็เลยต่างย่างออกมาเล่นหน้าร้านนะจ้ะพี่น้อง ก็เลยคิดฮอดพี่น้องก็เลย อ้าวถ่ายบรรยากาศหน้าร้านให้พี่น้องเบิ่งจักหน่อย ซ้ำลูกค้าว่างเนาะจ้ะเนาะ อ้าวพี่น้องสิสงสัยเนาะว่าโต๊ะอิหยังเนาะเขียวๆอยู่หน้าร้าน อันนี้พี่น้องเฮ็ดไว้จ้ะ <laughs> ก็ดีกว่าปล่อยให้ทางหน้าร้านมันว่างค่ะ แม่ค้าราตรีก็เลยจัดขึ้นเพื่อว่าอยากวางเป็นพวกไข่หรือว่าเป็นอาหารอิหยังก็ยังคิดคิดบ่ทันออกเนาะพี่น้อง ก็เลยเฮ็ดไว้ เฮ็ดไว้ก่อนจ้ะ บ่รู้ว่าสิขายอิหยังดี ก็บ่รู้ว่าพี่น้องผู้ใดเพิ่นเคยขายอิหยังที่มันเป็นสินค้าที่ดีเหมาะสำหรับ อ่า เหมาะขายกับหน้าร้านแบบขายของชำคือของแม่ค้าราตรีจั่งซี้เนาะจ้ะ ก็คอมเมนต์บอกมาแหน่เด้อจ้ะเด้อ คอมเมนต์บอกมาแหน่ ก็ อ่า ตอนนี้ก็ลูกค้าก็เริ่มเข้ามาแล้วจ้ะ ตอนนี้ก็มีลูกค้าเข้าร้านแหน่จ้ะ แม่ค้าราตรีก็สิอาจตัดไปเป็นบางตอนเด้อจ้ะเด้อ บางทีก็ อ่า ตอนนี้ก็ลูกค้าเข้ามามีแหน่ก็ขายของไปนำเนาะจ้ะเนาะ อ่ะเอื้อยใส่ถุงเป็นอันน้ำจิ้มห่อละสามสิบบาทจ้า จ้ะ ขายของไปนำจ้ะพี่น้องตอนนี้ ลูกค้าก็มีแบบเข้าๆออกๆแล้วจ้ะตอนนี้ พี่น้องเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กำลังใจกับช่องราตรี ชาแนลด้วยนะจ๊ะพี่น้องจ้า อันนี้เป็นลูกค้าบ้านเดียวกันจ้ะพี่น้อง ค้าบ้านเดียวกันก็มีทยอยมาเรื่อยๆจ้ะ ก่อนสิปิดร้านก็จัดของล่ะจ้ะพี่น้อง อ่า ขออนุญาตขายของจักหน่อยเนาะจ้ะเนาะ ลูกค้าประจำจ้ะพี่น้อง มีทั้งประจำทั้งบ่ประจำล่ะจ้ะ เพราะว่าหน้าร้านแม่ค้าราตรีเป็นทางผ่านจ้ะ ก็สิมีมาเรื่อยๆจ้ะ ยังบ่ทันเข้าที่เข้าทางปานใดดอกจ้าพี่น้องจ๋า แต่เราก็ยังมีกำลังใจสู้ต่อไปจ้ะ เพราะว่ามันได้ลงทุนขายของแล้วเนาะจ้ะเนาะ อ่า เออ <laughs> ห้ามถ่ายว่าซั่นเด้อนะ